กลางคืนบนดอยสูง เมื่อหมอกหนาทึบกลืนทุกเส้นทาง จะมีเสียงหอนต่ำๆแทรกมาในความเงียบ ตำนานหมาอกด่าง เงาที่เฝ้าคืนหนาว กลางคืนบนดอยสูง เมื่อหมอกหนาทึบกลืนทุกเส้นทาง จะมีเสียงหอนต่ำๆแทรกมาในความเงียบ ชาวบ้านเล่าว่า นั่นคือ หมาอกด่าง วิญญาณหมาดำผู้เฝ้าป่าเหนือ อกของมันมีรอยด่างสีขาว เหมือนเปลวไฟสลัวที่ไม่เคยมอด บางคนบอกว่า ถ้าเดินคนเดียว จะเห็นเงาดำเดินเคียงข้าง แต่ไม่เคยได้ยินเสียงฝีเท้า เล่ากันว่า หากคุณได้สบตากับมัน ความหนาวจะเกาะกระดูกทันที และคุณจะรู้สึกเหมือน ไม่ได้เดินอยู่ลำพังอีกต่อไป
พิเศษสำหรับผู้เข้าร่วมใหม่ เริ่มต้นการสมัครเพียง หนึ่งร้อย ถึง สามร้อย รับโบนัสเพิ่มทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เงื่อนไขสะสมแต้ม turn ให้ครบ สิบ เท่า ยิ่งสมัครมากยิ่งได้มาก